คำเตือนคำเตือนคำเตือน มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์ถ้ายังไม่อยากโดน Spoil ตอนนี้ ข้าม เออ สวัสดีจ้า ข้าชื่อ Rarin นะ วันนี้จะมานำนำนำเสนอ เอ่อ เดี๋ยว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 เอาใหม่ตั้งสติ ขอแสดงความยินดีกับนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์ที่ได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันนี้ทั่วประเทศ เย้ เป็นแอนิเมชันที่มองแค่โปสเตอร์ก็รู้แล้วว่าแรงบันดาลใจมาจากสุดยอดวรรณคดีไทยอย่างรามเกียรติ์ ทีนี้หลายคนที่ไปดูมาแล้วโดยยังไม่ได้รู้เนื้อเรื่องมาก่อน อาจมีข้อสงสัยถึงที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญภายในเรื่อง ก็เลยอยากมาไขข้อสงสัยให้ทราบกัน อ่ะ เริ่ม หนึ่ง ภูตสีทองตัวต้นเรื่องเนี่ยมันคืออะไรกันนะ ภูตสีทองที่สีดาขอให้พระรามออกไปตามหาเนี่ย ในเนื้อเรื่องรามเกียรติ์ก็คือมารีศญาติของทศกัณฐ์ที่แปลงกายเป็นกวางทองมาหลอกล่อสีดา สีดาเห็นกวางทองแล้วอยากได้ ก็เลยขอให้พระรามไปตามจับให้ พระรามดันจับได้ทีหลังว่าเป็นยักษ์แปลงมาก็เลยยิงศรใส่ แต่มารีศก็ยังไม่วาย ออกอุบายเลียนเสียงพระราม จนสีดาบอกให้พระลักษณ์รีบไปช่วยอีก พอพระรามและพระลักษณ์ไม่ได้อยู่กับสีดา ก็เลยเปิดโอกาสให้ทศกัณฐ์เข้ามาลักพาตัวสีดาไปได้ในที่สุด ต่อไปคือที่มาความสามารถของพาลี สิ่งนั้นก็คือพรวิเศษจากพระอิศวร ครั้งหนึ่งมีเหตุทำให้เขาพระสุเมรุที่พระอิศวรประทับอยู่เอียงกระเท่เร่เลย ทีนี้สุครีพกับพาลีมาช่วยทำให้กลับมาตรงเหมือนเดิมได้ เขาก็เลยเรียกมาให้รางวัล ตอนนั้นพาลีมาเข้าเฝ้าพระอิศวรแค่คนเดียว พาลีได้รับพรที่ดึงพละกำลังศัตรูกึ่งหนึ่งมาเป็นของตัวเองได้ ส่วนสุครีพก็ได้ผอบใส่ผู้หญิงให้มาเป็นเมีย แล้วทีนี้พระนารายณ์ก็อ่ะเดี๋ยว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 ขอหยุดไว้ที่ตรงนี้ เราจะกลับมาพูดถึงที่หลัง ไปประเด็นต่อไปก่อนดีกว่า นี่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 ข้อสามทำไมถึงมีนาคออกมาจากปากพระลักษณ์ คือพระนารายณ์ท่านไม่ได้อวตารลงมาเป็นพระรามคนเดียวเหงาๆ แต่ยังเอาสิ่งที่อยู่กับตัวเองตลอดคือจักร สัง แล้วก็พญาอนันตนาคราชที่เป็นบัลลังก์ที่ประทับของตัวเองลงไปด้วย พระลักษณ์คือพญาอนันตนาคราชที่อวตารลงมา ส่วนของถืออื่นๆ ก็อวตารมาเป็นน้องชายร่วมบิดาของทั้งสอง คือพระพรตและพระสัตรุดอีกที ในเรื่องที่มีนาคออกมาก็คงเป็นการแสดงให้เห็นถึงการอวตารจากพญาอนันตนาคราชนั่นแหละ ประเด็นสุดท้ายให้ไอ้เจ้าเวลากับวายุมีบทเด่นมาทั้งเรื่องเลย แต่ไงทำไมตอนสุดท้ายถึงให้พระรามเป็นคนแผลงศรฆ่าพาลีซะล่ะ แย่งซีนหรือเปล่าเนี่ย เพราะในรามเกียรติ์มันคือคำสาบานที่พาลีเคยให้ไว้กับพระนารายณ์เอง มาถึงช่วงไคลแม็กซ์แล้ว ย้อนกลับไปสัก เออ พาลีได้รับพรที่ดึงพละกำลังศัตรูกึ่งหนึ่งมาเป็นของตัวเองได้ ส่วนสุครีพก็ได้ผอบใส่ผู้หญิงให้มาเป็นเมีย แล้วทีนี้พระนารายณ์ก็ เออ ใช่ใช่ตรงนี้แหละ ถึงตอนที่พาลีได้พร แล้วสุครีพก็ได้รางวัลจากพระอิศวรมาเป็นหญิงในผอบให้มาเป็นเมียใช่ไหม คือหลังจากนั้นน่ะ พระนารายณ์ก็เตือนว่าฝากผู้หญิงไว้กับชายอื่นแบบนี้จะดีเหรอ ไม่ปลอดภัยมั้ง แต่พาลีก็สาบานว่า ถ้าเขาทำอะไรผู้หญิงคนนี้แล้วก็ขอให้ตายด้วยศรของพระนารายณ์เลยเอ้า แล้วพาลีก็เดินรักษาสัญญาไม่ได้ซะด้วยสิ หลังจากนั้นสุครีพกับพาลีก็มีเหตุให้ผิดใจกัน จนพาลีเนรเทศสุครีพออกจากเมือง สุครีพแค้นใจพี่ตัวเองมาก ตอนที่สวามิภักดิ์กับพระรามก็เลยขอให้ช่วยจัดการพาลีให้หน่อย สุครีพล่อพาลีออกมารบ แล้วก็ให้พระรามแผลงศรใส่ ตอนนั้นแหละที่พาลีได้รู้ว่าพระรามก็คือพระนารายณ์อวตารลงมา ก็เลยปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามคำสาบานที่เคยให้ไว้ และนั่นคือทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้จบแล้วจ้า ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมจนจบ หวังว่าคำอธิบายเหล่านี้จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจที่มาที่ไปของเนื้อหาสำคัญในแอนิเมชันนักรบมนตรามากขึ้น วรรณคดีเนี่ยสนุกจะตาย ง่ายนิดเดียว ที่เหลือยาก เออ อย่าลืมติดตามข้าในลิงก์ด้านล่างนะ ช่วยกันทำมาหากินหน่อย ขอบใจ